เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong เลี้ยงลูกชายยังไงให้ได้ดีขนาดนี้ต้องชมแล้วล่ะค่ะ พลาดไม่ได้
แม่ตุ๊กดวงตาควงลูกชายสุดหวงอย่างพัตเตอร์ชานนท์มาแชร์วิธีเลี้ยงลูกที่อยากให้ลูกได้ดี ต้องตีด้วยไม้เรียว
ถามแรง
ตอบเร็ว
อยากเลี้ยงลูกให้ได้ดี ต้องสอนแบบไหน
ลูกสามารถที่จะมีสิทธิ์มีเสียงออกเสียงได้
คือเถียงกันได้
ขนาดนี้เถียงทัน ไม่มีทาง
ขอความในใจของลูกชาย ชื่นชมแม่คนนี้เบอร์ไหน
เต็มสิบเต็มสิบ
ให้ลูก
โอ้ยโอ้ยถ้าเต็มสิบก็ให้สิบ
สารภาพ
ไม่ได้ออกรายการร่วมกันมาเป็น สามสิบ ปีแล้วนะ ก็วันนี้ก็มีแอบตื่นเต้นนิดหน่อย
ไม่เคยเมาส์คุณแม่ออกทีวีเลยนะฮะ ก็บางคำถามก็ไม่อยากตอบเลยฮะ
อยากอุ้มหลานใจจะขาดอ้อนวอนลูกเสมอเมื่อไหร่จะแต่งงานสักที
ไม่สารภาพ
อ่ะเดี๋ยวถ้ามีจริงๆเนี่ยถ้ามีจริงๆยกให้เลย
ไม่เอา
ประกาศออกสื่อชีวิตนี้ไม่อยากเกิดเป็นลูกตุ๊กดวงตา
อุ้ย อยู่เป็น
ลูกชายพาสาวมาไหว้แม่พร้อมบอกว่า ผมทำผู้หญิงท้อง
แม่คะ หนูท้องค่ะ
ใช่
หรือ
ไม่
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ใครจะเอาไปใช้บ้างก็ลองดูนะคะ
อาจจะมีเรื่องแฝงๆเกี่ยวกับเรื่องเก็บเงินด้วยนะฮะ ก็ลองชมดูครับ
ชีวิตก็เคยพลาดใช้เงินเกินตัวหมดเงินนับล้านใช่หรือไม่
ใช่
คู่เลยเหรอ
วันหนึ่งอะแม่ใช้เท่าไหร่คะวันหนึ่งเลย
อุ้ยแม่ใช้เงินเป็นแสนได้สบาย
ต่อวันนะ
จะทำพลาดมากี่ครั้ง พร้อมให้อภัยเสมอ
สิ่งที่แม่แสดงออกให้เตอร์เห็น เตอร์ก็ควรจะรู้ว่าแม่รักและเป็นห่วงเตอร์แค่ไหน แม่ก็จะรักแล้วก็เป็นห่วงเตอร์จนลมหายใจสุดท้ายของแม่ โอเค
น่ารักมาก
เสือ
สิง
กระทิง